ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสังคมแห่งการลงทุนทุกท่านนะครับ ผม Cute Thawat นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดหรือว่าจะมาแชร์เนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับ ความเสี่ยงนะครับ ทีเนี้ย หลายๆคนหลายๆคนคงคงจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าว่าความเสี่ยงเนี่ยคืออะไร บางคนบางคนก็ยังไม่ทราบนะว่าความเสี่ยงคืออะไรใช่ใช่แบบว่าแทงหวยแล้วก็ ลุ้นลุ้นนะครับว่างวดนี้งวดนี้จะถูก จะถูกรางวัลหรือว่าจะถูกกินใช่ไหม คือว่าผมว่าผมว่ามันมันก็มันก็โอเคอ่ะมันก็คือความเสี่ยงอ่ะแต่ว่ามันก็บวกบวกความเสียวด้วย คือมันไม่เสี่ยงเสี่ยงอย่างเดียวไง มัน มันต้องลุ้นลุ้นอีกเออเสียวหนักกว่าเดิมอีกว่าจะถูกว่าจะถูกหรือจะได้ตังค์ใช่ป่ะ อ่า ทีเนี้ยความความเสี่ยงเนี่ยความเสี่ยงผมที่ผมพูดถึงเนี่ยหมายถึง สิ่งสิ่งที่เราไม่คาดคิดหรือว่าความเสียหายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับที่มันจะเกิดขึ้น โดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนเนี่ยครับมันคือความเสี่ยง งั้นหลายๆคนก็บอกว่า ไม่ อย่างอย่างผมเนี่ยคือคือลงลงทุนในหุ้นไงครับอยู่อยู่ในตลาดทุนเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงใช่ป่ะเป็นนักลงทุนมันก็มีความเสี่ยงคนทำคนทำธุรกิจเนี่ย มันก็ มีความเสี่ยงเปิดร้านทำนู่นทำนี่เงี้ยมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่า หลายๆคนก็บอกว่างั้นก็ ไม่ต้องทำก็ได้ไงไม่ต้องทำไม่ต้องเสี่ยงใช่ไหม คือ คือผมมองว่า มันก็เสี่ยงนะ คือไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เสี่ยงนะเสี่ยง คือเสี่ยงที่เราจะ ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตในแบบที่เราต้องการเสี่ยงที่เราจะ ไม่ได้อยากทำอะไรในสิ่งที่เราทำอย่างนี้ไง อืมแล้วแล้วเรารับมันได้ใช่ไหมล่ะ อืมไม่ถ้าถ้ารับมันได้ก็โอเคก็คุณก็ อยู่อย่างเสี่ยงๆอย่างนั้นนะพอ พอมันหมดหมด ช่วงเวลาไปปุ๊บก็ รับ ก็รับในความเสี่ยงนั้นไปใช่ไหมผมว่ามันก็เสี่ยงอะเสี่ยงที่เราแบบ ไม่รู้ว่าวันวันข้างหน้ามันจะมีอะไรกับกับเราขึ้นมาเงี้ยแล้วเราไม่ได้เตรียมความพร้อม ในการรับมือเอาไว้เงี้ยมันก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกัน ทีเนี้ยถามว่าทำไม ทำไมหลายๆคน หรือว่า นักธุรกิจหรือว่าคนที่ทำลงทุนเงี้ยอย่างผมเป็นคนลงทุนเนี่ยเป็นแบบ นักลงทุนอ่าลงทุนในหุ้นอะไรเงี้ยหรือว่า หรือว่าคนที่ทำธุรกิจเนี้ยเขาเขาไม่รู้เหรอว่าว่าทำไปแล้วแบบเฮ้ยมันเสี่ยงนะมันแบบ มันอาจจะต้องเสียเสียหายอะไรเงี้ยคือเขารู้อยู่แล้วไงแต่ว่าแต่ว่าเขามองเขามองถึงสิ่งที่เขาจะได้รับอะ สิ่งที่เขา คิดว่าเอ้ยถ้าเราเสี่ยงไปแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรกลับคืนมาคุณนึกออกไหม เออใช่ป่ะ คือแบบ เราเราเสี่ยงเพื่อที่เรา จะได้ผลตอบแทนที่มันมากกว่าความเสี่ยงนั้นที่ ที่เรากระทำไปเงี้ย แต่ว่า ไอ้เรื่องของความเสี่ยงเนี่ย ผมเชื่อเลยว่า คนที่เข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่านักลงทุนใหม่ๆเนี่ยจะไม่เข้าใจเรื่องนี้แน่นอนแบบว่าเฮ้ยเราเรามา มา เราก็ลงทุนไม่เยอะอยู่แล้วทำอะไรไม่เยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่า แต่ว่ามันก็บางทีเราอาจจะแบบทำไปทำมาแล้วเราก็ฮึกเหิมใช่ปะ ใช่ปะเราก็ฮึกเหิมแล้วเราก็อัดหนัก อย่างผมนี่ก็แบบอัดหนักเคยทำไปแบบเฮ้ยมันถูกทางหลายๆรอบเงี้ยอัดหนักแล้วก็ เป็นไงเจ๊ง <laughs> คือแบบ คือผมว่ามันก็ต้องเจ๊งกันมาก่อนทุกคนอ่ะไม่ใช่ว่านักลงทุนหรือว่าจะเป็นคนของทำผู้ทำธุรกิจก็ก็แล้วแต่คือ ยังไงมันก็ต้องเจ๊งอ่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเจ๊งมากหรือว่าเจ๊งน้อย อืมทีเนี้ยคุณก็ต้องมาเลือกว่าคุณอยากจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอยากเจ๊งแค่ไหนแต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องของการเจ๊งอยู่แล้วเพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยความเสี่ยงมันลดลงได้ด้วย ด้วยความรู้แล้วก็ประสบการณ์ใช่ไหมคือสิ่งแรกเราเราก็ยังไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ทีเนี้ยเจ๊งเจ๊งปุ๊บก็มีประสบการณ์ไงมีประสบการณ์ด้วยมีความรู้ด้วย ใช่ปะ เออมันมันก็ต้องมันก็ต้อง คนที่ทำธุรกิจเนี้ยมันก็ต้องเคยเจ๊งเจ๊งในธุรกิจนู้นธุรกิจนี้มาก่อนก่อนที่จะจับจุดได้ไงว่า ว่าเฮ้ย อะไรเนี่ยมันทำให้เราเจ๊งในครั้งนี้อะไรมันทำให้เราผิดพลาดในครั้งนี้ พอทีเนี้ยพอเรารู้มากขึ้น ประสบการณ์เรามากขึ้นความเสี่ยงเรามันก็น้อยลงไง ใช่ปะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณ คุณไม่อยากมีประสบการณ์ในการ เจ๊งเยอะๆคุณก็ต้องหาความรู้ให้มันเยอะๆไง ทีเนี้ยผมก็เลยแค่อยากมาแชร์ว่าเอ้ยการทำทุกอย่างเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าเราก็ลดลงได้ด้วยด้วยความรู้นะความรู้แล้วก็ประสบการณ์ ทีเนี้ยผมก็เลยอยากแชร์ให้ให้นักลงทุนมือใหม่หรือว่า หรือว่าใครๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ย ให้เรียนรู้ให้เยอะๆแล้วก็ อย่าไปกลัวไปกลัวในเรื่องของความเสี่ยงเจ๊งอยู่แล้ว คือแบบ มันเจ๊งมันเจ๊งอยู่แล้วอะเข้ามามันเจ๊งอยู่แล้วแต่ว่า คือถ้าคุณ ถ้าคุณมีความความรู้มากเนี่ย มันก็ คือถ้าคุณถ้าคุณมีความรู้มากเนี่ยมันก็ ช่วย ช่วยลดอัตราการเจ๊งไงความเสี่ยงก็ลดลงคุณอยากได้แบบไหนอะความรู้ เสี่ยงลดความเสี่ยงด้วยความรู้หรือว่าลดความเสี่ยงด้วยการเจ๊งหรือว่าหรือว่าอยากจะอยู่แบบเสี่ยงๆใช่ป่ะ อืมก็เลย อ่ะฝากไว้ว่าหาหาความรู้ให้เยอะๆแล้วก็ แล้วก็เจ๊งให้บ่อยๆจะได้จะได้แบบความเสี่ยงจะได้ลดลงเนาะ ครับขอบคุณครับ